สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระนะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงของแฟบใน Windows เอ็กซ์ พี กันนะครับ ก็ดูว่ามันตั้งค่ากันยังไงนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Windows เอ็กซ์ พี นะครับผม ก็นะฮะ ถ้าใครมี Windows เอ็กซ์ พี ก็มาทำได้นะครับ บอกตรงๆว่าทุกคนจะตั้งค่าเหมือนผมก็ได้นะครับ มาโอเค มาแล้วนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ส่วนที่เอ่อ Windows เจ็ด นะครับ หน้าตามันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ
อำนวย ข้าพเจ้าควรจะได้บวชสักเวลาหนึ่งตาม
คัดลอกเอ่อแฟบนะครับ แล้วให้ทุกคนดูรูปนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ
กระแสพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ผู้ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นที่มาของพระราชพิธีทรงพระผนวชในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีเดียวกัน ยังความปลาบปลื้มปิติแก่พสกนิกรทั่วราชอาณาจักร พระราชพิธีทรงพระผนวชมีขึ้นในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงจรดพระคันไกรเจริญเส้นพระเจ้าเป็นปฐมฤกษ์พิธีแห่งพระ
โอเคครับ ก็หน้าตาแฟบใน Windows เจ็ด นะครับ ก็เอิ่มจะเป็นยังไงนะ เอิ่มนี่ครับ หน้าตาของ Windows เจ็ด นะครับ มันก็เอิ่มเดี๋ยวขอดูรูปภาพแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับมันก็จะมีเอิ่มที่เราติ๊กตรงเอิ่มอะไรนะ หน้าจอมันก็จะขึ้นให้นะครับ อ่า โอเค มันก็จะเป็นรูปอย่างนี้ครับ ส่วนใครที่เป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ เอิ่ม เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ของใครเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ก็มาดูตามผมก็ได้นะครับ อ่า การตั้งค่าของ เอฟ พี เอส นะครับ ของผมก็อันนี้ไม่ต้องติ๊กอะไรมากนะครับ ส่วนการเอ่อไอที่มันมีสัญลักษณ์ข้างบนนะครับ ให้คุณเลือกตัวไหนก็ได้ครับ นะครับ โอเค ก็มาส่วนของวิดีโอกันบ้างดีกว่าครับ โอเคครับ ก็นี่มาดูส่วนของตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อที่เรากดอัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของวิดีโอว่าวิดีโอจะชัดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ส่วนที่ผมเอ่อใช้อัดนี่ก็คือเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Bandicam นะครับ เออ น่าจะใช่นะ โอเคครับ เป็น Bandicam นะครับ ส่วนการตั้งค่าของ X เอ่อ เอฟ พี เอส นะครับของวิดีโอนะครับผมผมปรับเป็น สามสิบ นะครับ โอเคครับ มาดูส่วนของอันนี้บ้างดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น full size กับ half size นะครับ ผมแนะนำว่าเป็น full size ดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของเสียงครับ ถ้าคุณติ๊กมันก็จะมีเสียงครับ นี่ถ้าคุณติ๊กตรงอันล่างสุดนะครับ มันก็จะได้ยินเสียงครับ ไม่ได้ยินเออเสียงพวกเสียงเกมอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าคุณปรับเอ่มข้างบนนะจะเป็นเสียงเกมนะครับ ไม่ใช่เสียงของเรานะครับ โอเค ผมปรับเป็นเสียงเกมก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็คือการเซฟของวิดีโอนะครับ มาดูคลิกตรงข้างหน้าครับ คลิกตรงข้างหน้าครับ มันก็จะมีที่เราเอ่อเราจะเซฟไว้ครับ ผมก็กดโอเคเลยครับ พอเราเซฟเสร็จแล้วปุ๊บ มาคลิกตรงข้างหลังสุดนะครับ อ่า มันก็จะมีเอ่อ เอ่อคลิปนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเอ่อการตั้งค่าของ แฟบใน Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ See you again ครับไว้เจอกันใหม่พันหน้า กับผมใน O O T H นะครับผมในช่วงสาระเนะ ก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ